วัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ก็กลับมาพบกับรายการพบนักลงทุนสำหรับบริษัทหลักทรัพย์ ซี เอ็ม บี ประเทศไทยจำกัดอีกครั้งนะครับวันนี้ทาง ผู้บริหารของบริษัท CENTEL ครับ Central Plaza Hotel ก็ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราครับก็โดยมีดรรณชิตนะครับ Group ซี เอฟ โอ กับคุณนันทวรรณนะครับ Group Asset Management นะครับ Director ซึ่งให้เกียรติมาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับสำหรับท่านที่อาจจะยังไม่ค่อย คุ้นเคยกับธุรกิจของ CENTEL นะครับว่าอยู่ส่วนไหนของกลุ่มเซ็นทรัลนะครับผมอยากจะเรียนเชิญคุณนันทวรรณให้ช่วยอธิบาย
ค่ะ
โครงสร้างของบริษัทของกลุ่มเพื่อให้นักลงทุนได้เข้าใจในรายละเอียด
ค่ะก็ก็จริงๆแล้ว CENTEL เนี่ยจริงๆเราประกอบสองธุรกิจด้วยกันนะคะก็เป็นโรงแรมแล้วก็ส่วนธุรกิจอาหาร
ครับ ครับ
นะคะซึ่งสองธุรกิจเนี่ยก็จะเป็นสองในเก้าธุรกิจทั้งหมดของกลุ่มเซ็นทรัลนะคะ
อืม
เราก็จะดูแค่เราเราจะประกอบธุรกิจแค่โรงแรมอาหารเท่านั้นเราไม่ได้ไม่ได้ทำ
อืม ครับ
อะไรอย่างอื่นนะคะซึ่งบางคนเอ่อพอคิดถึงกลุ่มเซ็นทรัลอาจจะคิดว่าเอ๊ะเราทำห้างด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆธุรกิจหลักเรามีสองอย่าง
เดือน ครับ
คือโรงแรมกับอาหาร ค่ะ
อืม
นะคะก็
แล้วไม่ทราบสัดส่วนรายได้เป็นเท่าไหร่ครับ
ค่ะก็ขออนุญาตโชว์สไลด์ถัดไปเลยนะคะ ในแง่ของสัดส่วนรายได้เนี่ยในของธุรกิจอาหารเนี่ยถ้ามองในแง่ของ top line หรือรายได้รวมเนี่ยอาหารจะเยอะกว่านิดหน่อยประมาณห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์
อืม
อันนี้ base จากปีที่แล้วนะคะแต่ว่าถ้าเราไปมองในแง่ของ อี บิทดา หรือกำไรสุทธิเนี่ยโรงแรมจะมีสัดส่วนที่สูงกว่านะคะอยู่ที่ประมาณหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์หกสิบกว่าปลายๆใกล้ๆเจ็ดสิบนะคะ
อืมครับ
ก็ ความต่างอีกนิดนึงของระหว่างโรงแรมกับอาหารเนี่ยธุรกิจโรงแรมเนี่ยเรามีการดำเนินการทั้งเมืองไทยและต่างประเทศ
อืม
นะคะโดยต่างประเทศที่เราดำเนินการสำหรับโรงแรมที่เราเป็นเจ้าของเองเนี่ยเอ่อจะอยู่ที่มาลดีฟ
อืมครับ
ซึ่งในแง่ของสัดส่วน revenue รายได้จากมาลดีฟเนี่ยจะประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เอ่อสำหรับธุรกิจอาหารเนี่ยเราทำประกอบกิจการเฉพาะในเมืองไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม อืมครับ
นะคะ นี่ในแง่อัตราการเติบโตของรายได้แล้วก็กำไรเนี่ยก็ถ้าจะดูจาก presentation ทางด้านขวาก็จะเห็นว่าในแง่ของรายได้เนี่ยเรา เฉลี่ยแล้วเติบโตประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์กว่าๆนะคะในช่วงสี่ปีที่ผ่านมา
อืม
ในส่วนของกำไรเนี่ยเราเติบโตเกือบเกือบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยประมาณ สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
นะคะอันนี้เราเทียบ core profit อย่างเดียวหมายถึงว่ารายการพิเศษต่างๆอะไรเงี้ยเราตัดออกนะคะถ้าเทียบแล้วเนี่ยประมาณ
ตัดทิ้งอืม
สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์
อืมครับ
ก็ค่ะ
ถ้าเผื่อว่าเสริมรายรายได้ทั้งรวมทั้งหมดเนี่ยทั้งโรงแรมทั้งอาหาร
อืมครับ ครับ
รายได้จากต่างประเทศเนี่ยจะประมาณสัก เก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าฟู้ดไม่มีต่างประเทศ
ค่ะ
ครับ
ใช่ ก็เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวขอลงรายละเอียด
อีกครั้ง
ธุรกิจโรงแรมนิดนึงนะคะ
ที่อืมครับ
โอเค ในส่วนของธุรกิจโรงแรมเองเนี่ย ถ้าดูในแง่ของเรียก business model เราจะมีสองแบบด้วยกัน
ครับ
ก็จะเป็นโรงแรมที่เราลงทุนเอง นะคะ กับโรงแรมที่เราขยายผ่านสัญญาบริหาร
อืม
นะคะ ก็เราทำธุรกิจลักษณะนี้มาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะ ก็ทุกโรงแรมเนี่ยเราจะมีแบรนด์ของตัวของเราเอง
อืม
ก็ในปัจจุบันเรามีทั้งหมดหกแบรนด์ด้วยกันนะคะ ตั้งแต่ห้าดาวเซ็นทาราแกรนด์ สี่ดาวก็เซ็นทารานะคะ แล้วก็สามดาวเซ็นทรา เรามีโคซี่ซึ่งเป็นแบรนด์น้องใหม่นะคะ จะเปิดโรงแรมแรกปลายปีนี้นะคะ
อืม
แล้วก็มี บูติกโรงแรม Boutique Collection นะคะ แล้วก็มีตัวที่เป็น Resident and Suite ก็คล้ายๆ
อืม
Service Apartment ที่เรา manage
ครับ
ภาพรวมในแง่ของจำนวนโรงแรมในปัจจุบันเนี่ย โรงแรมที่เปิดดำเนินการแล้วเนี่ยเรามี สามสิบเจ็ด โรงแรมด้วยกัน โดยเป็นโรงแรมที่เราเป็นเจ้าของเอง สิบห้า โรงแรม
อืมครับ
นะคะ แล้วก็ที่เหลือจะเป็นโรงแรมภายใต้สัญญาบริหาร
อืม
ซึ่ง หลักๆตอนนี้ก็ยังอยู่ในเมืองไทยเป็นหลักนะคะ แต่ว่าเราเริ่มมี ในต่างประเทศแล้วด้วย มาลดีฟเนี่ยโรงแรมที่เราลงทุนเองถูกไหมคะ
อืม
ก็จะมีโรงแรมเหมือนเช่นในศรีลังกานะคะ ในเวียดนามนะคะ แล้วล่าสุดเราเพิ่งเปิดโรงแรมที่โอมาน
อืมอืม
เป็นเขาเรียกว่า first move ที่ไป Middle East คนแรกเลยนะคะ
อืม
ส่วนโรงแรมที่อยู่ ในระหว่าง development เนี่ยมีอีก ยี่สิบสอง โรงแรมด้วยกันนะคะ ก็ถ้าเป็นโรงแรมที่เราลงทุนเองเนี่ยก็จะมี สองโรงแรมภายใต้แบรนด์โคซี่นะคะ โคซี่โรงแรมแรกเนี่ยอยู่ที่สมุยจะเปิด ปลายปี quarter สี่ปีนี้นะคะ โรงแรมที่สองของโคซี่เปิดปีหน้าที่พัทยา นะคะ แล้วก็โรงแรมที่สามที่เป็นเจ้าของเองเนี่ยจะเป็นโรงแรมที่ อยู่ที่ดูไบ
อืม
ซึ่งเป็น joint venture
อืม
นะคะ ก็ ห้าร้อยกว่าห้อง คาดว่าจะเปิดดำเนินการปลายปีหนึ่งเก้า ค่ะ
ครับอืมครับ
ที่เหลือก็จะเป็นโรงแรมภายใต้สัญญาบริหารทั้งหมดเลย
อืม
ซึ่งถ้าดูถ้าดูจำนวนแล้วเนี่ยในปีหน้าปีหนึ่งเอ่อหนึ่งแปดกับหนึ่งเก้าเนี่ย โรงแรมที่จะเปิดเนี่ยรวมประมาณสิบห้าโรงแรมด้วยกัน
อืมอืม
อันนี้อันนี้ไม่รวมโรงแรมที่เราจะเซ็นสัญญาใหม่ในแต่ละปีนะคะ คือแต่ละปีเราก็มีเป้า
อ้าวอืมครับ
ว่าเราจะต้องเซ็นเพิ่ม
อืม
ในแต่ละปีเพื่อจะขยายฐานโรงแรมภายใต้สัญญาบริหาร
อืมคือใน สองถึงสาม ปีข้างหน้าเนี่ยเป้าคือที่โรงแรมที่จะลงทุนเองเนี่ยก็คือโคซี่สองแห่ง
ค่ะ
รวมไปถึงที่ดูไบอีกหนึ่งแห่งซึ่งเป็น
ค่ะ
joint venture ซึ่งสัดส่วนการลงทุนเป็นเท่าไหร่ครับ
เอ่อของเรา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
สี่สิบ แล้วก็ทางลงทุนจากดูไบหกสิบครับนอกจากนี้เนี่ย ก็มีโรงแรมที่ทาง CENTEL รับบริหารใช่ไหมซึ่งทาง CENTEL ตั้งเป้าไว้จะได้ประมาณปีละกี่แห่ง
โดยปกติเรา set target ไว้ว่าเราจะเซ็นสัญญาประมาณแปดโรงแรมต่อปี
แต่โรงแรมอืมครับซึ่งรายได้ตรงนี้เนี่ยทาง
ค่ะ
CENTEL รับเข้ามาเป็น other income หรือว่า
ใช่ค่ะเราเรารับเฉพาะเป็น
อ๋อ
management fee เข้ามาค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นก็จะไม่เห็นอยู่ใน top line ที่เป็นรายได้จากโรงแรม
จะอยู่ใน other income
other income มากกว่า
อยู่ใน Other Income
ค่ะ
ครับ ซึ่งการ กำไรหรือ margin ของโรงแรมที่เราไปรับบริหารกับโรงแรมที่เราเป็นเจ้าของเองนี่ไม่ทราบแตกต่างกันไหมครับ
เอ่อในส่วนของโรงแรมที่เราไปรับบริหารเนี่ยถ้าดูในแง่ของเอ่อเขาเรียกว่า incremental revenue เมื่อเทียบกับ
อืม
incremental cost เนี่ยเอ่อ margin จะค่อนข้างสูงมากแต่อาจจะไม่ไม่ระบุว่าเป็นเท่าไหร่นะคะแต่ว่า
อืมสูงอืม อืมครับ
เอาในแง่ของ earning เขาเรียกว่า earning before tax ก็ได้จะสูงกว่าโรงแรมค่อนข้างเยอะ
ครับ อืม อืมเพราะฉะนั้นนักลงทุนบางคนที่อาจจะ
ค่ะ
concern ว่า ทาง CENTEL ไม่มีเปิดโรงแรมที่เป็นเจ้าของเอง
อืม
ในช่วงสอง หนึ่งถึงสองปีข้างหน้ามีแต่โรงแรมขนาดเล็กคือโรงแรมโคซี่นี่
โคซี่
ก็ไม่ต้องห่วงว่ากำไรจะไม่โต เพราะว่า รายได้จากการรับบริหารนี่ก็สูงมาก ครับ
เออค่ะ
เอ่อสำหรับโรงแรมที่รับบริหารที่จะเปิดในปีนี้มีแห่งหนึ่ง คือที่กาตาร์นะครับคิดว่าจะเปิดประมาณปลายปีนี้
อืม อืม
นะครับแล้วก็เมื่อต้นปีใน quarter หนึ่ง เอ่อเราเซ็นรับบริหารโรงแรมสามโรงแรม
อืมครับ
ก็เป็นโรงแรมหนึ่งที่ในมัลดีฟส์ นะครับเป็นระดับห้าดาวที่เราเซ็นกับกองทุนของจีนแห่งหนึ่ง
อืมครับ อืม
นะครับแล้วก็ในไทยที่นครศรีธรรมราช
อืม
นะครับอีกแห่งหนึ่งที่ปากเซของลาว
ก็มีเยอะเลยนะอืมครับ แล้วไม่ทราบว่าธุรกิจโรงแรมในครึ่งปีหลังนี้ไม่ทราบแนวโน้มเป็นยังไง
เอ่อเท่าเท่าที่ดูตัวเลขนะคะ ตอนนี้ตัวเลขที่เผยแพร่ไปแล้วจะเป็นตัวเลขเขาเรียกว่า quarter หนึ่งนะคะ
อืม
quarter สองในแง่ของการเติบโตของ RevPAR เนี่ย ดีขึ้นแน่ๆ
อืม ครับ
นะคะแล้วก็เท่าที่ดู quarter สามเนี่ยแนวโน้มก็ยัง ดีขึ้น
อืม
นะคะมัลดีฟชัดเจนเลย quarter สองดีกว่า quarter หนึ่งค่อนข้างเยอะ
อืม
quarter สามเนี่ยก็ยังอยู่ในทิศทาง
ที่ดี
ดีอยู่ที่ดีอยู่ โรงแรมหลายๆที่เช่นหัวหินเนี่ย ที่อาจจะ soft ไปนิดนึงในช่วง quarter แรกเนี่ย
อืม ไตรมาสหนึ่ง อืม
quarter สองเราเริ่มเห็น RevPAR ที่อยู่ในในแดนบวกแล้ว
อ๋อ
นะคะกรุงเทพเท่าที่เห็นกรกฎา ก็ดีค่ะ
อืมอืม
เป็นเป็นบวก
อืม
สำหรับแนวโน้มนักท่องเที่ยว ในในไตรมาสหนึ่งเนี่ยอาจจะเห็นนักท่องเที่ยวจีนเนี่ย drop ลง
อืมครับ
นะครับแล้วก็ในเปอร์เซ็นต์การเพิ่มของนักท่องเที่ยวเมื่อเทียบ year on year อาจจะต่ำไปนิดนึง
ครับ
นะครับ แต่ก็เห็นสัญญาณ การฟื้นตัวของตลาดรัสเซียใน quarter หนึ่ง
อืมครับ
จนกระทั่งถึงไตรมาสสองถึงปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวจีนในเดือนพฤษภาคม กับมิถุนายนเนี่ยกลับเพิ่มสูงขึ้นกว่าปีที่แล้ว
อืมครับ
แล้วเมื่อรวม รวมยอดแล้วเนี่ย เราเริ่มเห็นไอ้ตัว ที่เพิ่มเป็น เอ่อ double digit ในเดือนมิถุนายน
อืม อืม
นักท่องเที่ยวที่เพิ่ม ประมาณสัก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อืมครับ
ก็คิดว่าในครึ่งปีหลัง นักท่องเที่ยวคงจะเดินทางมาประเทศไทยเพิ่มมากขึ้น
อืมครับ
ครับก็อาจจะมีปัจจัยจากการที่รัฐบาลเนี่ยพยายามที่จะโปรโมท อี อี ซี ครับระเบียงเศรษฐกิจพิเศษทางภาคตะวันออก
อืม ครับ
ซึ่งกระตุ้นแล้วก็ออกไปโรดโชว์เชิญนักลงทุน
อืม
หลายประเทศ
ครับ
นะครับซึ่งในระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกนะครับจะมีอุตสาหกรรมหนึ่งที่รัฐบาลโปรโมทคืออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวด้วย
อืม
นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจะช่วยกระตุ้น โดยระหว่างนี้นะครับ คาดว่าตลาดพัทยาเนี่ยจะเป็นตลาดสำคัญรองรับการจัดประชุมสัมมนา
อืม อ๋อ
สัมมนาสำหรับ ไมซ์ Market
อืมครับ แล้วไม่ทราบอย่างท่านกลุ่มนักท่องเที่ยวจีนกับรัสเซียเนี่ยเอ่อเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ของรายได้โรงแรมของ CENTEL
อืม ก็ยังอยู่ในในระดับ top top นะคะ อยู่ใน top top three ถ้าไม่รวมประเทศไทย
อืม อ๋อครับ
ก็ยังอยู่ในระดับ top three
อ๋อเพราะฉะนั้นการที่สองกลุ่มนี้ฟื้นขึ้นมาก็ช่วย
ค่ะ
CENTEL ได้เยอะ
ใช่
ทีนี้ผมขอข้ามมาถึงฝั่ง food บ้างครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้มีคนบ่นกันเยอะเลยว่าแบบ เอ่อสถานการณ์เศรษฐกิจในประเทศเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยฟื้นตัวเต็มที่นัก ไม่ทราบตรงนี้มีผลกระทบกับทางธุรกิจอาหารของทาง CENTEL
ก็ก็ก่อนอื่นขออธิบายคร่าวๆถึงธุรกิจอาหารก่อนนะคะธุรกิจอาหารเนี่ยเราทำธุรกิจเป็น
อืมครับ
โมเดลที่เขาเรียกว่าแฟรนไชส์นะคะโดยเราเป็นแฟรนไชส์ซีนะคะก็
อืม
บริหารจัด operate ร้านอาหารที่เป็นแบรนด์ดังๆหลายๆแห่งด้วยกัน ในปัจจุบันเรามี สิบเอ็ด แบรนด์นะคะซึ่งหลายๆท่านก็น่าจะรู้จักหรือเคยทานกันมาบ้างนะคะ
อืม รู้จัก อืม
ก็จะมี เค เอฟ ซี มิสเตอร์ Donut Auntie Anne's Otoya Otoya ค่ะ Pepper Lunch ไอศกรีมก็มี Cold Stone นะคะ มี The Terrace ชาปูตง โยชิโนยะ เทนยะ และคาซึยะนะคะ โดยณสิ้น quarter หนึ่งเนี่ย สามสิบเอ็ด March เรามีสาขาทั้งหมด แปดร้อยยี่สิบ สาขา
อืม
นะคะ ก็ ประมาณ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ในกรุงเทพและภาคกลางทั้งหมด ที่เหลือก็กระจายไปภาคเหนือ
อืม
ภาคอีสาน ภาคใต้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
โดยในแง่ของรายได้เนี่ยประมาณสัก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวนสาขาเนี่ยมาจากกรุงเทพ แต่ถ้าเป็นรายได้ก็ประมาณสัก สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอ่อ เราบริหารจัดการเองทั้งหมด เราไม่ได้เขาเรียกว่า sub แฟรนไชส์ให้เขาค่ะ
อืม
ก็ ก็อย่างที่ทราบว่า เอ่อ เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดี ก็จะมีผลกระทบกับทาง same store
อืม
เขาเรียก same store sale
ครับ
นะคะ พอสมควรโดย เอ่อ ก็ เอ่อ ไม่ได้เติบโตสูงนักในช่วงสองปีที่ผ่านมาอย่าง
อืม
อย่าง อย่างที่อยากจะให้เป็นนะคะ
ครับ
ก็แต่ว่า เอ่อ เขาเรียกว่าผลการดำเนินงานก็เขาเรียกว่า in line กับในอุตสาหกรรมด้วยกันนะคะ
อืม อืม
quarter สองก็ยังไม่เห็น การเติบโต
อืม
ตัวเลขก็ยังไม่ได้ดีขึ้นนักอาจจะเป็นเนื่องจากว่าปีที่แล้วเดือนเมษาเนี่ย high base ด้วยเพราะว่า
อืม
รัฐบาลมีมาตรการกระตุ้นการใช้จ่ายใช่ไหมคะพอมาเดือนพฤษภามิถุนาเนี่ยจริงๆอาจจะมี impact จากรอมฎอนนิดนึงเพราะว่ามีการ shift คือจำนวนวันหรือศีลอดในปีนี้จะเยอะกว่าปีที่แล้ว
อืม ใช่อยู่ในไตรมาสสอง
นะคะ ค่ะก็ก็จะทำให้ตัวเลขในเขาเรียก quarter สองยังไม่ดีนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทางผู้บริหารมองว่าในครึ่งหลังของปีเนี่ยน่าจะดีขึ้น
ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย คือ same store sale อาจจะยังไม่ไม่ดีนะแต่ว่าตัว
ค่ะ
total sales ของทาง food
ค่ะ
ของกลุ่มอาหารก็ยังน่าจะเป็นบวกอยู่
ก็ บวกค่ะก็ก็ยัง in line ค่ะคือจริงๆจำนวนสาขาที่เราเปิดเนี่ยก็ก็
ก็ยังอืม ก็ยัง อืม
จริงๆมากกว่า target นิดนึงด้วยซ้ำ
อืม
ตอนนี้นะคะจากเท่าที่ดู
อืม
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะเห็นว่าธุรกิจ อาหารเนี่ย เออเขาเรียกว่าไงอ่ะค่อนข้าง resilient
อืมอืม
คือไม่ได้มีผลกระทบ หวือหวามากนักจากจากใช่ใช่เพราะในในแง่ของ
จะบวกนิดหน่อยลบนิดหน่อย
margin อ่ะเรายังสามารถ
อืม
maintain ตาม target ที่ตั้งไว้ได้
อืม คือยอดขายจะไม่โตเท่าไหร่แต่ว่า margin น่าจะยังดี
ก็น่าน่าจะ maintain
อืม
ในในระดับ ที่เท่ากับปีที่แล้วนะครับ
คือไม่ลดตาม
ไม่
ที่ที่
รายได้
ลดค่ะ
พยายามที่จะประคองให้ได้นะครับ
อืม ครับ
ทีนี้เรื่องภาพรวมเศรษฐกิจ สิ่งที่เห็นก็คือในไตรมาสหนึ่งและสอง
ครับ
จี ดี พี ของไทยเนี่ยก็ค่อนข้างโดดเด่นเนื่องจากการส่งออกแล้วก็การท่องเที่ยวนะครับ
อืม อืม
แล้วก็คาดกันว่าปีนี้เนี่ย จี ดี พี น่าจะเติบโตประมาณ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
นะครับถึงแม้ว่า ไอ้ความดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภค จะดูแล้วเนี่ยมันเป็นโมเมนตัม
อืม
ในไตรมาสหนึ่งและสองเนี่ยมันยังไม่ไม่เห็นสัญญาณชัดเจน ก็คาดการณ์ว่าถ้าด้วยนโยบายที่กระตุ้นของรัฐบาล อาจจะช่วยให้ในครึ่งปีหลังเนี่ย อาจจะดีขึ้นกว่าครึ่งปีแรก
อืมครับ ซึ่งตอนนี้ก็อาจจะมีมาตรการ รัฐบาลออกมาหลายอย่างในช่วงปลายปีเพื่อจะมากระตุ้นเศรษฐกิจแต่ว่าอย่างไรก็ดีตอนนี้มาตรการที่รัฐบาลออกมาคืออย่างพรบต่างด้าวใหม่นี่ไม่ทราบมีผลกระทบต่อค่าแรงเพราะว่าจะทำให้ค่าแรงคือโดยเฉพาะยิ่งในอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นเพราะว่าเห็นมีผู้ประกอบการหลายรายก็บ่นว่าเออคนงานอาจจะหายากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าต้องทำให้ถูกกฎหมายอะไรต่าง
จริงๆเราเป็นบริษัทจดทะเบียนนะคะในในอดีตที่ผ่านมาเราทำทุกอย่างต้องถูกกฎหมายอยู่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นแต่ว่าทาง
ๆอืม ถูก อืม
ฟู้ดเนี่ยเท่าที่ผ่านมาเนี่ยมีการบริหารจัดการ เรื่องเรื่อง human resource หรือ people cost ได้ค่อนข้างดี
อืม
คือเราไม่ได้มองว่าเป็น concern อะไรที่เราหมายเป็น
อืม
issue ที่เรา คิดว่าจะมีปัญหา ค่ะ
อืม
คือพูดถึงพรบเกี่ยวเรื่องแรงงานต่างชาติเนี่ย
ครับ
หรือต่างด้าวส่วนใหญ่จะกระทบกับพวกอุตสาหกรรมโรงงาน
ลงอืม
ที่จำเป็นต้องใช้แรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านส่วนใหญ่
อืม ครับ
นะครับซึ่งทำให้เขาต้องไปเสียค่าธรรมเนียมเพิ่มขึ้น แต่ถ้าดูธุรกิจของ CENTEL ซึ่งประกอบด้วย Central Restaurant Group กับโรงแรมเนี่ย ของเราเนี่ย ต่างด้าวนี่นิดเดียวเอง
อืม
นะแทบแทบจะไม่เยอะ
อืมครับ
นะฮะแล้วก็พูดถึงธุรกิจอาหารเนี่ย เรา อาหารที่เป็น ingredient ที่สำคัญเนี่ยก็ส่วนใหญ่มาจากต่างประเทศ
อ๋อ
ส่วนในประเทศนี่เราก็จะมีบางส่วน นะครับซึ่งเราได้รับอนุญาตจากแฟรนไชส์ซอร์ว่าให้สามารถที่จะ ใช้ได้โดยมีคุณภาพเหมือนกัน
อืม
แล้วก็ด้วย วิธีการบริหารจัดการอย่างเช่น ไอ้สัญญาการล็อกต้นทุน ทำสัญญาเป็นปีอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
มันเลยไม่ส่งผลกระทบ ต่อธุรกิจของ CENTEL เท่าไหร่ครับ
อืม อืมอืมครับ เอ่อแล้วไม่ทราบว่าทางเอ่อทาง CENTEL นี่ครับมี เป้าของ target ของปีเอ่อหนึ่งเจ็ดนี่ เป็นยังไงครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านอาหารหรือว่าด้านโรงแรม
ก็ guideline ของปีนี้เนี่ยค่ะเรามองว่า ในฝั่งโรงแรมเนี่ย RevPAR เนี่ย ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์
อืม
ตอนแรกเราคาดว่าน่าจะสูงกว่านี้แต่เนื่องจากว่ามัลดีฟค่อนข้าง soft นะคะในช่วง
อืม อืม
quarter quarter แรกนะคะก็เลยคิดว่า สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เป็น น่าจะเป็น target ที่สามารถ achieve ได้ ในส่วนของ อาหารนะคะ Same store sale เราก็คาดหวังว่า second half เนี่ยน่าจะดีนะคะก็ยัง
อืม
target อยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เติบโตนะคะแล้วก็ในแง่ของสาขาเนี่ยก็อาจน่าจะขยายได้ตามแผนอาจจะมากกว่าแผนนิดหน่อยด้วยซ้ำนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือในแง่ยอดขายรวมหรือ โดยย่อว่า ที เอส เอส ตามสไลด์เนี่ยก็คิดว่าน่าจะอยู่ที่ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์
ครับ และขอเรียนถามเกี่ยวกับด้านเอ่อโรงแรมนิดหนึ่งว่าสถานการณ์ในมัลดีฟส์ตอนนี้ไม่ทราบว่า ดีขึ้นไหมครับ
เอ่อมัลดีฟเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ปีนี้ต้องยอมรับว่าอาจจะยังเหนื่อยนิดนึง
อืม
นะคะคิดว่าน่าจะประมาณสัก เอ่อหกเดือนถึงสิบสองเดือนกว่าที่ ในแง่ของ RevPAR น่าจะ rebound กลับมาในแดนบวกในทั้งสองที่คือตอนเรามีเรามีสองโรงนะคะก็คือโรงที่เป็นห้าดาวกับสี่ดาว
อืม ครับ ครับ
โรงที่เป็นห้าดาวเนี่ยเราเห็นพลิกขึ้นมาแล้วแต่ว่าสี่ดาวเนี่ยยังค่อนข้างเหนื่อยหมายถึงว่ายังค่อนข้างมีการแข่งขันที่ค่อนข้างรุนแรง
อืม อืม คือเป็นเพราะว่าเอ่อโรงแรมเปิดใหม่ในอยู่ในกลุ่มสี่ดาวเป็นหลักในมัลดีฟส์หรือว่าเป็นเพราะนักท่องเที่ยวจีนที่อาจจะหายไป
เอ่อจริงๆนักท่องเที่ยวจีนก็ไม่ได้ไม่เชิงหายนะคะแต่แต่สำหรับสี่ดาวมีหายไปบางส่วน
อืมครับ
คือใน มีโรงแรมเปิดใหม่ที่ใกล้ airport มากขึ้น ซึ่งซึ่งโรงแรมสี่ดาวเราอยู่ใกล้
อืม
airport นะคะ แล้วโรงแรมสี่ดาวเนี่ยเราโฟกัสที่ honeymooner เราแบบ
อืม
เด็ก under สิบสองเนี่ยเราไม่รับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าถ้าดูหลังๆเนี่ยกลุ่มที่ไปมาลดีฟจะเป็น
อืม
Family มากขึ้น เพราะฉะนั้น Family ถ้ามีเด็กด้วยเนี่ยสี่ดาวก็จะไม่ได้ไม่ได้รับกลุ่มนี้นะคะ
อืม อืม
แต่ว่าเท่าที่เห็นเนี่ย July เริ่มกรกฎาเนี่ยเริ่มดีขึ้น เทรนด์เริ่มดีขึ้น
อืม
แต่ว่าก็ยังไม่ได้ไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังไว้นะ
นี่หมายถึงเฉพาะโรงแรมที่สี่ดาวหรือว่า
สี่ดาวของเรา
เฉพาะสี่ดาวแต่ห้าดาวฟื้นขึ้น
ค่ะสี่ดาว ห้าดาวเราเห็นในเริ่มดีขึ้นแล้วค่ะเริ่มดีเมื่อเทียบกับ
เรียบร้อยแล้ว อืมครับ
quarter หนึ่ง
อืม
พูดถึงมาลดีฟเนี่ยอีกปัจจัยหนึ่งก็เนื่องจากว่า สนามบินของมาลดีฟทุกวันนี้เนี่ยรองรับ
อืม
flight ได้ด้วยจำนวนจำกัด
อืม
นะครับแล้วก็ประกอบกับจำนวนโรงแรมที่เปิดขึ้น โดยเฉพาะโรงแรมที่ใกล้เมืองหลวงแล้วก็เป็นสี่ดาว แล้วก็ใช้นโยบายในการตัดราคา
อืม
นะครับจึงทำให้โรงแรมประเภทสี่ดาว ของเราที่อยู่ใกล้เมืองหลวงเนี่ยก็ได้รับผลกระทบในเรื่องของการแข่งขันเรื่องราคา แต่
อืม
นโยบายของรัฐบาลมาลดีฟเนี่ยพยายามจะขยายเลน
สนามบินอืม
นะฮะสนามบินให้เพิ่มขึ้น ซึ่งคิดว่าปีหน้าทั้งปีสิบแปดนะครับ ปลายปลายปีน่าจะเห็นว่าเสร็จแล้วแล้วก็สิบเก้าเนี่ยน่าจะได้รองรับ
อืม
จำนวน flight เพิ่มมากขึ้น จากการประมาณการถ้าจำตัวเลขไม่ผิดเนี่ย อาจจะอยู่ประมาณตอนนี้ปัจจุบันนี้สองล้านกว่า
อืม
นะครับพอปีหนึ่งหนึ่งเก้าเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นสักร่วมห้าล้านแล้วก็ปีสองศูนย์ขึ้นไปเนี่ยประมาณ
ครับ อืม อืม
เจ็ดจุดห้า ล้าน
อืม
ที่ที่ที่ว่ามันมันเพิ่มมากขึ้น
อืม
นั้นด้วยปริมาณโรงแรมที่ supply เปอร์เซ็นต์ขนาดนี้เนี่ยมันอาจจะมากกว่า demand
อืม
ด้วยข้อจำกัดสนามบิน
อืม
แต่ในในระยะอีก สามสี่ ปีข้างหน้าเนี่ย ก็คิดว่าไอ้ demand มันน่าน่าจะมากกว่า supply
อืมครับ แล้วไม่ทราบอย่างที่เมื่อไม่นานมานี้ทาง CENTEL ได้ไปโรดโชว์ต่างประเทศไม่ทราบ feedback จากทางนักลงทุนต่างชาติเป็นไงบ้างครับ
จริงๆแล้ว เท่าที่ดูเนี่ยก็จะมี กลุ่มที่มองว่าประเทศไทยยังไม่น่าสนใจนะ
อืม
เมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆ ประเทศเพื่อนบ้านหรือประเทศในถึงแม้แต่ในยุโรปนะคะหรือว่า
อืม
ยู เอส ที่ก็มองว่าอาจจะให้ผลตอบแทน สูงกว่าประเทศไทย
อืม
นะคะแต่ว่าก็จะมีหลายหลายกลุ่มนักลงทุนที่ที่เขามองในแง่อุตสาหกรรมหลักเป็นเป็นสำคัญ กลุ่มนั้นเขาก็จะเหมือนกับ เขาเรียกว่า bottom up ก็เลือกมีก็บอกว่าประเทศไทยก็น่าสนใจ
อืม
แต่ว่าต้องเทียบ pick and choose ก็ยังมีบาง
อืมอืม
industry ที่น่าสนใจซึ่ง
อืม
หลายๆกลุ่มก็มองว่าตอนนี้เป็นจังหวะ ที่เหมาะ
น่าลงทุนอืมอืม
อาจจะเริ่มน่าจะเป็นจังหวะที่เหมาะที่น่าจะเริ่มมองหา
อืม
opportunity เอ่อโดยเฉพาะ CENTEL เนี่ยก็คือกลุ่มโรงแรมเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นอุตสาหกรรมหลักของประเทศที่เป็นตัวผลักดันหลักสำหรับการเติบโตในหลายๆปีที่ผ่านมาก็เขาก็ยังมองว่าเอ่อยังค่อนข้างน่าสนใจ
อืมครับ อืม อืม อืม
นะคะแล้วอาจจะเป็นเรียก good timing ที่เริ่มที่เริ่มมอง
อืมอืมเพราะตอนนี้ก็เห็นราคาได้ฟื้นมาตอนนี้อยู่ประมาณสี่สิบบาทแล้ว
อืม อืม
อืมครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าวันนี้ก็ได้ข้อมูลค่อนข้างจะครบถ้วนนะครับสำหรับทาง CENTEL ก็ขอขอบคุณทางผู้บริหารของ CENTEL ครับที่กรุณาให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราขอบคุณครับ
อ่า
สวัสดีครับ